ขณะที่เรื่องราวระหว่างนายกรัฐมนตรีกับปปช เมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยไปยื่นปปชให้สอบคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กรณีเคยเป็นประธานกขชหรือคณะกรรมการนโยบายข้าวแบบเดียวกับที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นเนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการประกันรายได้สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
ขณะที่ประเด็นที่ค้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ คุณวิชามหาคุณปปชยืนยันเนี่ยนะครับว่ามันเป็นอุปสรรคสองประเด็น ประเด็นร้องคุณอภิสิทธิ์ถึงแม้จะใช้เวลาสี่ปีกว่านั้นตอนนั้นเป็นการร้องคดีอาญาด้วยซึ่งมีความซับซ้อนกว่าการร้องเรียนกรณีคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นการร้องเรียนเชิงนโยบาย ก็หมายถึงว่าเป็นความผิดเชิงนโยบายหมายถึงเป็นประธานกกชแล้วละเลย คดีอาญาเนี่ยจะมีความซับซ้อนกว่า กับเรื่องเอกสารที่ต้องตรวจสอบมากมายก็ปรากฏว่ามันมีประเด็นเรื่องเอกสารเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยน้องไบร์ท
หน่วยงานราชการบอกว่าไม่มีเอกสารเพราะว่าถูกน้ำท่วม
เพราะฉะนั้นก็สั่งเรียกเอกสารโดยด่วนเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ก็ยืนยันว่าคุณยิ่งลักษณ์ควรจะมารับทราบข้อกล่าวหาวันพรุ่งนี้
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะครับ